เกิดมาพร้อมกับแสงในใจ ดวงดาวเรียงตัวให้ฉันไปไกลไพ่เวสันง่ายขึ้นทุกเช้าสิบเหรียญแบบหัวใจไม่เคยเบาโชคดีติดตัวเหมือนลมหายใจ ขออะไรก็ตามไม่ต้องใช้แรงเพราะฉันคือลูกรักจากร้านไม่แกงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางทุกการวางแผนเงินล้านไหลเข้าทุกวันเหมือนสายฝนหวยออกไม่หลุดงวดไหนเลยสักหนชีวิตนี้มันดีตั้งแต่ต้นไม่ได้ขอเพราะปล่อยเพราะเพราะเขาส่งให้หมด
สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงคลิปพิเศษค่ะ อาทิตย์ได้มีการย้ายนะคะ เข้าสู่ราศีพิจิกค่ะ ส่งผลอย่างไรกับชาวมังกรบ้างนะคะ คลิปนี้ก็เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวง สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ สำหรับชาวมังกรในเรื่องของดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนนะคะ ชาวมังกรเนี่ย ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เป็นช่วงหนึ่งเดือนเต็มๆนะคะที่อาทิตย์นะคะจะได้มีการย้ายมาสถิตที่ราศีพิจิก และอยู่ในเรือนชะตาค่ะที่เรียกว่าเรือนลาภะนะคะ ของชาวมังกรนะคะ ในเรือนลาภะเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างค่ะ เรือนลาภะเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ เอ่อคนที่เข้ามา connection น่ะ ในเรื่องของการทำงานการทำธุรกิจ ผู้คนที่รายล้อม และรวมไปถึงเรื่องของรายได้ นะคะรายได้ที่มาจากในเรื่องของการทำมาค้าขายนะคะหรือว่ารายได้ที่มาจากในเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น เวลาอาทิตย์ย้ายเขาก็จะบอกว่าเป็นในเรื่องของดวงเลิศเฉิดฉาย มีรถใหม่บ้านใหม่รับโอกาสงานเงินก้อนใหญ่ใช่ไหมคะ เรื่องเด่นๆเลยที่ ชาวมังกรจะได้รับนะคะ ในช่วงหนึ่งเดือนต่อจากนี้ที่เด่นมากๆก็จะเป็นในเรื่องเงิน เงินเลย นะคะ ในเรื่องงานเงินเลย มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่มากกว่าเดิม นะคะ ในเรื่องของเงินที่ได้มาจากการทำงาน แล้วก็เงินที่ได้มาจากโชคลาภด้วยนะคะ ในบางคนอาจจะได้หนึ่งอย่าง นะ แต่ในบางคนอาจจะได้ มากกว่าหนึ่งอย่าง <laughs> บางคนอาจจะได้ทั้งสองอย่างก็ได้นะคะ แล้วแต่พื้นดวงความโชคดี ของแต่ละคนเนาะ ต้องบอกแบบนั้นเลยนะคะ นี่คือต้องบอกว่านี่คือเรื่องราวดีๆอ่ะ ส้มต้องบอกว่า คุณอาจจะได้ในเรื่องของงานใหญ่ เป็นดีล ดีลใหญ่ นะคะ ในเรื่องของงานในเชิงธุรกิจมีดีลใหญ่เข้ามาแล้ว เพราะฉะนั้นเงินก้อนใหญ่ก็เข้ามานะคะ เป็นในเรื่องของงานใหม่ก็ได้ เปิดโปรเจกต์ใหม่งานใหม่ก็ทำให้มีรายได้ใหม่ๆเข้ามาก็ได้เช่นเดียวกัน ส้มต้องบอกแบบนี้ นะคะ ส้มมองว่า มันมีโอกาส เออ ถ้าเกิดว่าสมองของคุณเนี่ย ความคิดของคุณไม่หยุดคิดไม่หยุดพัฒนา ในเรื่องของการทำมาหากินน่ะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับเงินทิปเงินเสริม หรือว่าเป็นเงินก้อนเข้ามาเลยก็ได้ แล้วก็ในบางคนเนี่ยมีเกณฑ์มีโชคลาภ โชคลาภเนี่ยอาจจะมาจากบริวารที่อายุน้อยกว่า นะคะ หรือมาจากเด็ก นะคะ หรือสัตว์เลี้ยง หรือคนท้องก็ได้ เออ เพราะว่าโชคลาภเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของ การที่มีบุตรบริวารเพิ่มก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ในเรื่องของการทำงานทำธุรกิจหรือว่า เป็นบุตรจริงๆอ่ะ เออ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์อะไรแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเป็นสมาชิกใหม่ในบ้านที่เป็นแบบสัตว์เลี้ยงแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เออ เป็นความโชคดีนะคะ ที่จะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาแบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็รับพลังงานดีๆ ในเรื่องที่จะต้องระมัดระวังค่ะ ส้มมองว่าในช่วงตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงวันที่หกธันวาเป็นช่วงที่ มีดาวที่ไม่ถูกกับอาทิตย์ก็คืออังคาร เป็นดาวคู่ศัตรูมาเจอกัน คุณอาจจะต้องดูคนที่เข้ามา connection ในเรื่องงานให้ดี งานหรือธุรกิจ อย่าเพิ่งลงทุนกับใครถ้าไม่มั่นใจ ไปดูเขาก่อน คุณอาจจะต้องไปดูตัวของคนที่มา แบบลงทุนกับคุณอะว่า เขา ลำพังตัวเขาเองอะ เขาดำเนินกิจการงานได้ดีจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย เออ หาข้อมูลของคนที่จะเข้ามาทำงานทำธุรกิจกับเราให้ดี นะคะ ถ้าไม่มั่นใจอย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรด้วย ต้องบอกแบบนี้เลย อย่าใจร้อน นะคะ ในเรื่องของการทำมาหากิน การทำงานต่างๆ อย่าใจร้อน การขับรถขับราอย่าใจร้อน ระวังความร้อนฟืนไฟทุกอย่างต้องมีสติและใจเย็น เรื่องที่มันไม่ดีก็จะไม่เกิดนะคะ โอเค มาดูกันในเรื่องไพ่กันบ้าง มีอะไรจะบอก ส้มมีความรู้สึกแบบนี้นะ ว่า สำหรับชาวมังกรนะคะ คุณน่ะ ส้มมองว่า คุณมีเกณฑ์ที่ในช่วงพฤศจิกาเนี่ย อาจจะยังอยู่กับอะไรเดิมๆอยู่ เออยังยังสู้ยังทนอยู่กับอะไรเดิมๆในการทำงานอยู่นะ แต่คุณก็มองว่ามันคุ้มค่าที่จะอยู่ในจุดเดิม นะคะ แต่ถามว่าสู้ไหมเรื่องงานสู้นะคะแล้วก็ มีตำแหน่งมีในเรื่องของตำแหน่งสเตรนได้รับตำแหน่งที่ยังอยู่จุดเดิมเพราะว่ามันยังมีเรื่องของความคุ้มค่าอยู่ในเรื่องงาน มีในเรื่องของตำแหน่งที่คุณจะได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี The Devil มี แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าอยู่จุดจุดนี้แล้วได้มาแต่ว่ามันเป็นการได้ที่ไม่แฟร์คุณอาจจะคิดได้ช่วงประมาณปลายพฤศจิกา ว่าการอยู่ในธุรกิจนี้ การทำธุรกิจนี้การอยู่กับ partner คนนี้ นะคะ การอยู่กับเจ้านายคนนี้บริษัทนี้อะไรอย่างเงี้ย คุณให้ใจคุณทำเต็มที่ แล้วคุณได้รับกลับมามันไม่แฟร์ คุณรู้สึกว่า ถึงเวลาต้อง move แล้ว นะคะขึ้นไพ่ The Chariot แล้ว move จริงด้วยนะส้มบอกชาวมังกรมีเกณฑ์การ move จริงๆนะคะ The Chariot นะคะ เอ่อหลายคนได้โอกาสเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศนะคะ การเรียนการทำงานต่างประเทศมีเกณฑ์ได้เดินทาง มีเกณฑ์ได้รับโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเรียนเกี่ยวกับต่างประเทศหรือเกี่ยวกับภาษาซึ่งคล่องตัวและดีมากๆแล้วก็มีเกณฑ์ที่หลายๆคนนะคะจะมีในเรื่องของรถใหม่ เออที่เพิ่มขึ้นมานะมีเกณฑ์มีรถใหม่ในบางคนอาจจะเป็นบ้านที่ดินหรือว่า เอ่อของมีมูลค่าราคาแพงใหม่ๆที่อยากได้มานานคุณก็จะได้คุณก็จะได้นะคะเพราะว่า มันมีโอกาสใหญ่เข้ามา The Star นะคะ มีในเรื่องของความโด่งดังด้วยมีชื่อเสียงด้วย นะคะ มันเหมือนกับว่า อาจจะมีเป้าหมายใหม่ๆ ในเรื่องของการทำงานมีคนที่เขาเห็นค่าในตัวคุณ ส้มมีความรู้สึกว่าชาวมังกรอยากจะโมฟตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดที่มีคนเห็นค่าในตัวคุณจริงๆแล้วมันมีจริงๆนะคะธุรกิจใหม่ งานใหม่เจ้านายใหม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ ให้คุณค่าเชื่อมั่นในตัวคุณมันเป็นแรงศรัทธาที่ ที่คนใหม่ๆอ่ะ เห็นคุณค่าในตัวคุณอ่ะ เออแล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากไปอยู่จุดนั้น และจบกับจุดเดิม นะคะ มีเกณฑ์นะคะใครเป็นดาราอินฟูนี้แบบคลิป ในเรื่องของผลงานเนี่ยเป็นไวรัลขึ้นมาดีมากๆแล้วคุณรู้สึกเชื่อมั่นในปีของตัวเองแล้วก็จบกับอะไรเก่าๆเด็ด จบแน่นอนส้มบอกเลย ส้มมีความรู้สึกว่าคุณเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณทำได้ดีมากกว่าที่จะอยู่ในจุดเดิมแล้วคุณทำมันได้จริงแล้วคุณต้องการจบ กับ partner เก่า นะคะคนที่ทำงานกับคุณเดิมๆเก่าๆอ่ะจบแน่นอน มีเกณฑ์การจบจริง <laughs> ต้องบอกแบบนี้เลย นะคะ เออ แต่มันจะไปสู่จุดที่มันมันดีกว่าเดิมมากๆอะ transform เปลี่ยนคุณไปเลย ประมาณนี้เลยนะคะ โอเค มาดูกันในเรื่องของ โชคลาภกันบ้างนะคะ แล้วก็ส้มมองว่าเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศขึ้นมาชัดมากๆอะโอกาสเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศดีจริงๆนะคะ แต่ให้คุณระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพสักหน่อยเนาะในช่วงกลางธันวานะคะ โชคลาภมาจากชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ผู้ชายที่แบบ smart smart อะเออ ฉลาดที่อยู่ใกล้ชิดคุณ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลค่ะ ผู้หญิงที่มีความละเอียดอะ อืม รอบคอบที่อยู่ใกล้ชิดคุณ เลขนำโชคได้ เก้าหนึ่ง นะคะ เก้าหนึ่ง ขอบคุณชาวมังกรนะคะ ขอให้ชาวมังกรมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ชีวิตกูดีแบบจักรวาลรัก จักรวาลคุยกับฉันทุกวันว่านักอ่าเงินเข้าเป๋าไม่เคยสะดุดหวยออกยิงโหวตกับปะกูไม่เคยหลุดชีวิตกูคือตัวอย่างของอยากได้ไว้ตั้งได้จักรวาลบอกให้ตั้งใจแค่ขอไป เงินก็ไหลมาไว มีแต่สิ่งดีดีรุมกอดกูไม่ ต้องวิ่งหา เพราะทุกพลังในโลกนี้เขาหันมาช่วยกูเองจ้า สายบุญก็